สวัสดีครับ ผมโค้ชนิวส์นะครับ วันนี้พามาชมข้าวอีกแปลงหนึ่งของพี่สุทินนะครับ ที่ อีกแปลงหนึ่งของแกเนาะ แปลงนี้ก็โอ้โหดูรวง รวงสวยมากนะครับ เป็นแปลงที่ รองพื้นด้วยทองสีนะครับ ทองสี6กระสอบนะครับ แปลงนี้6กระสอบ 6กระสอบ นา6ไร่นะครับ แต่ใช้วิธีการหว่านทีละ2กระสอบนะครับ เหมือนบางๆนะครับ รอบแรก ตอนหว่าน2กระสอบ ตอน เร่งกอ2กระสอบ แล้วก็ คือเป็นช่วงๆแหละนะครับ สัก3ช่วงก็ตก6กระสอบ ตกไร่ละกระสอบนะครับ แกก็บอกว่าลอง ตามงบนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหรวงนะครับรวงหนาปึดเหมือนกัน เรียกว่าโอ้โหสายไปทางไหนก็ ดูจากต้นจากรวงข้าวแล้วก็ แบบ ประทับใจครับที่ผมไปเจออีกแปลงหนึ่ง พี่แกบอกว่าโอ้โหปีนี้จะลง มันสำปะหลังลง ยางนะครับ ก็ประทับใจนะครับรวงข้าว รวงทั้งนั้นครับเนี่ยข้าวยังไม่ก้มด้วยนะข้าวเพิ่งจะถอดรวงยังไม่เต็มถอดยังไม่สุดนะครับ รวงสมบูรณ์รวงเต็มรวงใหญ่เม็ดใสเม็ดสวยนะครับ นี่ก็เป็นภาพ บรรยากาศสดๆเช้านี้นะครับ เช้าแล้วจะเที่ยงแล้ววันนี้มาชม บรรยากาศ อีกแปลงหนึ่งนะครับของ คนที่ได้ใช้จริงนะครับ อยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แปลงนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันข้างในอีกรอบหนึ่งครับสำหรับ แปลงนี้ครับ